วิจัยของ PISA เนี่ยนะครับเขาได้สังเคราะห์ออกมาแหละว่าความหมายของความฉลาดรู้ทางคณิตศาสตร์เนี่ยคืออะไรผมขออ่านตามสไลด์นะครับซึ่งปกติผมจะไม่ค่อยชอบอ่านตามสไลด์สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมไม่อยากให้คุณครูหลุดคำบางคำเข้าไปนะครับก็คือเรื่องของ ความหมายของ mathematical literacy นะครับเขาบอกว่าความหมายของ mathematical literacy เนี่ยนะครับ คือสมรรถนะ ในการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ร่วมกับการคิดใช้ตีความคณิตศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาในบริบทของชีวิตจริงที่หลากหลายรวมถึงการใช้มโนทัศน์วิธีการข้อเท็จจริงตลอดจนเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ในการอธิบายและคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆได้ นะฮะถ้าค่อยๆอ่านเนี่ย มีแต่คำแบบ โหดๆทั้งนั้น นะครับต้องใช้คำว่าโหดๆทั้งนั้นเลยนะฮะซึ่งคำว่าโหดๆหมายความว่าไงหมายความว่าในหนึ่งคำเนี่ย มีองค์ประกอบเยอะมาก เห็นอยู่ไม่กี่บรรทัดเนี่ยนะฮะคำแรกที่คุณครูเคยเจอนะครับก็คือคำว่าสมรรถนะนะครับสมรรถนะคืออะไรฮะใกล้ตัวมากๆฟังกันบ่อยมากๆนะครับสมรรถนะคือความสามารถอะไรบางอย่างนะครับที่ประกอบด้วยความรู้ ทักษะและเจตคติ นั่นแปลว่าเราต้องมีทั้งความรู้ทักษะและเจตคตินะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในตัวเจตคติในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับบางคนยังงงๆอยู่นะครับ ท่อน A ในวิชาคณิตศาสตร์คืออะไรฮะ ก็คือการใช้คณิตศาสตร์อย่างเป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวันนะครับมีความรอบคอบนะครับการรู้จักใช้คณิตศาสตร์จนเป็นนิสัยนะครับนะประมาณนี้นะครับต่อมาฮะเรื่องของการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์นะครับความเป็นเหตุเป็นผล นะฮะถ้าพูดถึงคณิตศาสตร์แบบพวกเราเนี่ยก็คือพวกจริงเท็จนั่นแหละถ้าเหตุเป็นจริง นะครับ ผลก็ควรจะเป็นจริง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นความเป็นเหตุเป็นผลนะครับที่เชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อนะฮะต่อมาครับร่วมกับการคิดโอ้โหการคิดแค่คำเล็กๆนะฮะการคิดมีองค์ประกอบเยอะมากนะครับแล้วก็จะมี สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเยอะมากเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะฮะว่าเจ้าตัว PISA เนี่ยหรือว่า Mathematical Literacy ของ PISA เนี่ยนะครับเขาพูดถึงการคิดในแง่ใดบ้างนะฮะการใช้การตีความคณิตศาสตร์ นะครับสถานการณ์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่มีตัวเลขกำกับหรอกฮะ นะครับไม่มีกระบวนการบอกว่าต้องมาบวกลบคูณหารหรอกฮะมีแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่จะทำยังไง ที่เราจะเอาคณิตศาสตร์เนี่ย ไปจับ นะครับ สถานการณ์นั้นๆแล้วแก้ปัญหานะฮะเห็นไหมฮะจะมาพันสู่คำต่อไปแล้วเพื่อใช้แก้ปัญหาในบริบทของชีวิตจริงที่หลากหลาย นะครับบริบทของชีวิตจริงที่หลากหลายนั่นแปลว่า บริบทต้องมีความหลากหลายนะฮะแล้วคราวนี้บริบทหลากหลายแล้วทำยังไงอ่ะ บริบทหลากหลายเนี่ยเวลาที่เขาถามเนี่ยเขาจะถามเรื่องอะไรบ้างมันหลากหลายซะเหลือเกินเขาก็จะสโคปบริบทเข้ามานะครับบีบมาว่าบริบทเนี่ยเขาจะพูดถึงบริบทในแง่ใดบ้างนะครับซึ่งจะไม่ให้เราคิดหลุดกรอบไปมากเกินไปนะครับ รวมถึงการใช้มโนทัศน์วิธีการข้อเท็จจริงตลอดจนเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ในการอธิบายและคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆผมขอพูดถึงเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ในการอธิบายก่อนนะฮะถ้าคุณครูสังเกตเห็นนะฮะว่า ข้อสอบPISAเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นออนไลน์จะเป็นดิจิตอล นะครับให้นักเรียนอ่านลองทำดูนะครับซึ่งแต่ก่อนนี้เป็น paper base นะฮะในสมัยยุคปี 2000 ต้นๆเนี่ยนะครับเป็น paper base เลยนะฮะเป็น paper base ที่แปลออกมาจากภาษาอังกฤษนะครับแจกไปตามประเทศต่างๆนะครับแล้วก็ให้นักเรียนได้ทำเพราะฉะนั้นโอ้โหข้อสอบ1ข้อเนี่ย เต็มหน้าเลย นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า PISA ต้องมีสถานการณ์นะฮะจะเห็นว่ามีให้อ่านเยอะมากมีเงื่อนไขมีข้อตกลงเยอะมากนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าข้อสอบ PISA เนี่ยถ้าพูดถึงคำว่ายากเนี่ย ยากไหมนะฮะ ก็จะต้องตอบว่าถ้าคุณครูเห็นเนี่ยคุณครูจะเห็นว่าข้อสอบ PISA เนี่ย ไม่ได้มีการบวกลบคูณหารยากๆตัวเลขเยอะๆนะครับแล้วก็ มีความคิดในเชิงคำนวณเนี่ยที่เยอะมากๆนะครับแต่จะเป็นลักษณะของการตีความการใช้ การสังเกตการใช้การคิดวิเคราะห์ต่างๆมากกว่าที่จะเป็นการคำนวณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดออกมองภาพออกแป๊บเดียวน่าจะทำได้นะครับเดี๋ยว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education